ลุงเชามาแล้วจ้าไม่เอียงเอยคุยบ้านเมืองเข้าใจ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกแล้ว ลุงเชาณเมืองคอน ในรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาณเมืองคอน ทาง Talk Podcast Thailand ครับผม พี่น้องครับ เคยสงสัยกันไหมว่า หนังเก่าเรื่องเดิมที่เคยฉายไปแล้ว พอเอากลับมาทำใหม่มาฉายอีกครั้ง มันจะยังสนุกเหมือนเดิมไหม หรือบางทีอาจจะสนุกกว่าเดิมเสียอีก วันนี้ลุงเชาจะมาชวนคุยเรื่องการเมือง ที่มันคล้ายๆกับการกลับมาของหนังภาคต่อเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวครับ กับหัวข้อข่าวในวันนี้ มาร์ค รีเทิร์น การกลับมาของอภิสิทธิ์ ประชาธิปัตย์จะฟื้นไข้ หรือแค่ได้ยาพาราประคองอาการ ครับพี่น้อง เป็นไปตามที่หลายคนคาดการณ์กันไว้ เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา พรรคประชาธิปัตย์ พรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยเรา ได้มีมติเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ แต่หน้าเก่า <laughs> นั่นก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่นเองครับ การกลับมาครั้งนี้ ไม่ใช่กลับมาธรรมดานะพี่น้อง คะแนนเสียงท่วมท้นถึงร้อยละ เก้าสิบหกจุดหนึ่งแปด โอ้โห เรียกว่าเทคะแนนให้กันแบบหมดหน้าตักเลยทีเดียว แสดงให้เห็นว่าคนในพรรคส่วนใหญ่ยังคงเชื่อมั่นในฝีมือของคุณอภิสิทธิ์ ว่าจะสามารถนำพาเรือลำใหญ่ที่ชื่อว่าประชาธิปัตย์ ซึ่งช่วงหลังๆนี่ดูจะโคลงเคลงเหลือเกินให้กลับมาแล่นฉิวได้อีกครั้ง ทีนี้เรามาเจาะให้ลึกกันสักนิดว่า การกลับมาของคุณอภิสิทธิ์ในครั้งนี้ มันมีความหมายว่าอย่างไรกันแน่ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักผู้ชายคนนี้ให้ดีเสียก่อน คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หรือที่คุณมาร์คที่พวกเราเรียกกันติดปากนี่แหละครับ โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะพี่น้องเอ๋ย เกิดในอังกฤษ เรียนโรงเรียนอีตันที่เดียวกับเจ้าฟ้าเจ้าชายของอังกฤษเขาเรียนกัน จบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วก็ต่อเป็นญาโทจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด แค่ฟังชื่อสถาบันลุงเชาก็หนาวแล้วครับ เรียกว่าเป็นนักการเมืองที่โปรไฟล์ดีที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เข้าการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นสสหน้าใหม่ไฟแรง ภาพลักษณ์สะอาดสะอ้าน พูดจาฉะฉานหลักแหลม จนได้ฉายาว่าดาวรุ่งของพรรคประชาธิปัตย์ เส้นทางของคุณอภิสิทธิ์ก็รุ่งโรจน์มาตลอดครับ เป็นรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในยุคนั้น แล้วก็ไต่เต้าจนได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเจ็ด ของประเทศไทย ตอนอายุแค่ สี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง ถือเป็นนายกที่หนุ่มที่สุดในรอบ หกสิบ กว่าปีเลยนะพี่น้อง แต่ชีวิตมันก็เหมือนกราฟ มีขึ้นก็ต้องมีลง ช่วงที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องเจอกับมรสุมการเมืองลูกใหญ่ ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจโลก Hamburger Crisis ทั้งการชุมนุมประท้วงของพี่น้องคนเสื้อแดง เรียกว่าเจอศึกหนักทั้งในและนอกประเทศ แต่แกก็ประคองพาประเทศมาได้ด้วยนโยบายอย่างเช็คช่วยชาติ หรือโครงการไทยเข้มแข็งที่หลายคนยังจำกันได้ จนกระทั่งการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้ และมาถึงจุดที่เจ็บปวดที่สุดในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่พรรคได้สสต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ คุณอภิสิทธิ์ก็แสดงสปิริต ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค เว้นวรรคทางการเมืองไปพักใหญ่ๆ ทีนี้คำถามสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับว่า แล้วทำไมวันนี้เขาถึงต้องกลับมา พี่น้องลองนึกภาพตามลุงนะ พรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ มันก็เหมือนกับบ้านเก่าหลังใหญ่ที่เคยสง่างาม แต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมานี่ เสาหลักก็คลอนแคลน คนในบ้านก็ทะเลาะกันเอง สมาชิกก็ย้ายออกไปอยู่บ้านอื่นกันเยอะแยะ เลือดไหลออกไม่หยุด จนบ้านมันทรุดโทรมลงไปมาก คนในบ้านที่ยังเหลืออยู่ ก็เลยต้องมองหาสถาปนิก หรือว่านายช่างใหญ่ที่เคยสร้างบ้านหลังนี้ให้แข็งแรงมาก่อน ซึ่งคนที่เหมาะสมที่สุดในสายตาของสมาชิกในพรรคในตอนนี้ ก็คงหนีไม่พ้นคุณอภิสิทธิ์นี่แหละครับ การกลับมาครั้งนี้ไม่ได้กลับมาธรรมดานะพี่น้อง แต่ยังดึงเอาคนรุ่นใหม่ๆ อย่างคุณพงศกร ขวัญเมือง ลูกชายอดีตผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร หรือนักวิชาการอย่างคุณการดีเลียวไพโรจน์เข้ามาเสริมทีม พร้อมๆกับการกลับมาของอดีตแกนนำคนสำคัญหลายคน เหมือนเป็นการบอกเป็นนัยๆว่า เราจะยกเครื่องพรรคกันใหม่นะ จะผสมผสานระหว่างเลือดใหม่กับประสบการณ์ของคนรุ่นเก่า มันก็เหมือนกับคำกลอนที่ลุงเชาเคยเขียนไว้เล่นๆว่า พายเรือในอ่างมาเนินนาน ถึงวันต้องหารทุบอ่างทิ้ง หากคิดจะสร้างสิ่งใหม่จริง อย่ามัวประวิงสิ่งคุ้นเคย คุณอภิสิทธิ์เองก็คงคิดแบบนี้แหละครับว่า จะมาพายเรือลำเดิมในอ่างใบเดิมไม่ได้อีกแล้ว ต้องทุบอ่างใบเก่า แล้วสร้างเรือลำใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิมให้ได้ แต่เส้นทางข้างหน้า มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะพี่น้อง โจทย์ใหญ่ข้อแรกคือ จะรวมใจคนในพรรคที่แตกกันไปคนละทิศคนละทาง ให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริงได้หรือไม่ โจทย์ใหญ่ข้อที่สองคือ จะกอบกู้ศรัทธาจากประชาชนกลับคืนมาได้อย่างไร โดยเฉพาะฐานเสียงหลักในกรุงเทพและภาคใต้ที่เสียไปเยอะมาก ในยุคที่การเมืองมันเปลี่ยนไปแล้ว มีพรรคใหม่ๆเป็นทางเลือกให้ประชาชนมากมาย และโจทย์ใหญ่ข้อสุดท้ายคือ คุณอภิสิทธิ์จะสลัดภาพลักษณ์ของนักการเมืองลูกหนู ที่เข้าถึงยากในสายตาชาวบ้าน แล้วลงมาคลุกดินกินข้าวแกงกับพี่น้องประชาชน เพื่อเข้าใจปัญหาที่แท้จริงของพวกเขาได้มากน้อยแค่ไหน นี่คือการบ้านข้อใหญ่ที่คุณอภิสิทธิ์ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ครับ สุดท้ายนี้ ลุงเชาอยากจะให้ข้อคิดกับพี่น้องผู้ฟังทุกท่านว่า การเมืองมันไม่มีพระเอกขี่ม้าขาวที่มาเสกทุกอย่างให้ดีขึ้นได้ในพริบตาหรอกครับ แต่การกลับมาของคุณอภิสิทธิ์ครั้งนี้ อย่างน้อยมันก็เป็นการจุดประกายความหวังให้กับพรรคประชาธิปัตย์และเป็นการส่งสัญญาณว่า การเมืองไทยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองอีกครั้งหนึ่ง เราในฐานะประชาชน ก็ต้องเฝ้าดูกันต่อไปครับว่า การกลับมาฉายใหม่ของหนังที่ชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะในครั้งนี้ บทสรุปมันจะจบลงแบบไหน จะเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม หรือจะเป็นหนังเก่าที่คนดูเริ่มเบื่อแล้ว เวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาณเมืองคอนก็หมดลงแล้วครับผม เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึกพูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินประเทศไทย ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ที่สมัครเป็นสมาชิกช่องลุงเชา เพื่อนำเงินไปสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนไทย ที่โรงเรียนสาธิตยานางาว่าทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย และที่สำคัญฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนกับลุงเชาณเมืองคอนนะครับ และพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย ลุงเชามาแล้วจ้าไม่